นี่คือทีเด็ดของพระสมเด็จวัดระฆังที่ยังมีคนพูดน้อยและคนไม่ค่อยพูด เพราะคนไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมีไม่ค่อยเจอ พื้นผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นคล้ายๆผิวคนแก่ๆ บริเวณ พื้นผิวด้านล่างสุดที่ ยากต่อการสัมผัสลูบคลำบริเวณเหนือพระพักตร์ กับ ขอบมุมด้านบน เกิดการเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น คล้ายๆทางน้ำที่ท่านบรมครูบอกคล้ายๆทางน้ำเป็นเส้นโค้งไปโค้งมาสลับกันไปสลับกันมาคล้ายๆทางน้ำ นี่คือเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ยังไม่ค่อยมีใครพูดและไม่ค่อยมีใครเห็น หายากเห็นยาก แม้การถ่ายภาพยังเห็นยากเป็นที่สุด นี่คือเป็นทีเด็ด เป็นทีเด็ดที่เด็ดขาดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น คล้ายๆผิวคนแก่ๆเป็นคำพูดอันดับต้นๆที่ท่านบรมครูยุคเก่าๆได้เล่าเล่าต่อๆกันมา วัดระฆังผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น นี่เป็นการถ่ายภาพที่ยากที่สุด เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นคล้ายๆผิวคนแก่ๆนี่นะครับ มีแน่ๆที่บนพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆัง รู้ยังวัดระฆังยากทำเทียม